ส่งงานติดตั้งจอ Android นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ เป็น Q11 จาก Alpha Acoustic ตัวนี้ RAM 8 นะครับ 256 ใส่ซิมได้นะครับ เร็วมาก render เร็ว พร้อมกับการติดตั้งกล้องบันทึกนะครับ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังและเป็นกล้องถอยตัวท็อปเลยนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ฮะ เข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องถอยแสดงผลแบบนี้ครับ กล้องปรับแสงเองนะครับ มาดูนะฮะ ต่อมาเรียกดูกล้องบันทึกหน้านะครับ นี่ฮะ กดปุ่มนี้ฮะ High Definition นี่ฮะ กล้องบันทึกหน้านะครับ ต่อมาฮะ เรียกดูกล้องบันทึกหลังสามารถสลับได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้ามาสู่หน้าจอ Home หน้าจอหลักนะครับ แบบนี้ หน้าจอแอปพลิเคชันคือตัวนี้ฮะ ก็เล่นได้ครบครันเลยนะฮะ ตัวนี้เร็วมากนะฮะ การ render เดี๋ยวจะเปิดแอป YouTube นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ให้ดูเป็นระบบสั่งเสียงนะครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ นี่ เรียบร้อยนะฮะ อย่างไวเลยนะครับ ประมวลผลแล้วนะครับ นี่เร็วมากเลยครับ ฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วย มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ เข้าไปรับชมกันได้ ลองดูสักหนึ่งคลิปฮะ อย่างเร็ว อย่างเร็วฮะ ไปอย่างเร็วฮะ เปิดปุ๊บติดเลยนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ Q11 ฮะ ตัวท็อปฮะ อยากให้ลองเล่นดูนะฮะ หรืออยากให้ลูกค้าลองใส่ตัวท็อปจะเห็นว่ามันเร็วมากๆเลย การ render กดปุ๊บมากดปุ๊บมาเลยนะฮะ ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับในการ render นะฮะ ไวมากๆฮะ ใครสนใจงานติดตั้งจอ Android ก็ walk in หน้าร้านได้เลยนะครับ